รางวัลบริษัทหลักทรัพย์ยอดเยี่ยมแห่งปี Best Security Company of the Year เป็นรางวัลที่มอบให้กับบริษัทหลักทรัพย์ที่มีผลประกอบการรวมยอดเยี่ยมในรอบปี
ถึงรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award 2025 ในสาขาบริษัทหลักทรัพย์ยอดเยี่ยมแห่งปี 2568 Best Security Company of the Year 2025 บริษัทที่ได้รับรางวัลได้แก่ บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณสุกิตตั้งมณีนิมิต กรรมการผู้จัดการหัวหน้าสายงานหลักทรัพย์สถาบัน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนขึ้นรับรางวัลค่ะ
อย่างแรกก็คือการที่เราทุกคนในทีมเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกัน คือเรา work ไปสู่ consensus นะครับในการจะ convince ทุกคนในทีมเนี่ย ให้มีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็ทำงานไปพร้อมๆกัน ส่วนเรื่องปัจจัยที่2เนี่ย คือการที่ เราทำอะไรเนี่ยเราศึกษาจนรู้จริงนะครับ เพื่อความแม่นยำในการให้ advisory ของการลงทุน แล้วก็ปัจจัยที่3เนี่ยคือการที่เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับ โดยมองถึงปัจจัยระยะยาวเนี่ยเป็นสำคัญ เราเชื่อว่าถ้าลูกค้าพึงพอใจกับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราบริการเนี่ย อันนี้คือปัจจัยสำคัญที่สุดของการให้บริการของ KKP ครับ
ผมว่าประเด็นหลักน่าจะเป็นเรื่องของการที่เรามี สายธุรกิจที่มีความหลากหลายนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ในแต่ละสายธุรกิจเนี่ย อาจจะมีความไม่ไปด้วยกันกับสภาวะตลาดทั้งหมดนะครับซึ่งต้องบอกว่า over time เนี่ยในหลายๆปีที่ผ่านมา จะมีการเพิ่มเติมความหลากหลายเหล่านี้เข้าไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ถึงแม้ภายในประเทศเราจะค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะเนี่ยแต่ยกตัวอย่างในเรื่องของสายงาน Wealth Management ที่มีการแนะนำหรือพาลูกค้าไปลงทุนหาโอกาสในต่างประเทศเนี่ยตรงนั้นก็ไม่ได้รับผลกระทบจริงๆได้รับผลกระทบในเชิงตรงกันข้ามก็คือเป็นเชิงบวกเพราะว่ามีลูกค้าที่ให้ความสนใจแล้วก็อยากที่จะ explore การลงทุนในต่างประเทศเพิ่มเติมมากขึ้นครับ
นอกเหนือจากการที่เราลงทุนในบุคลากรเนี่ยครับ แพลตฟอร์มเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากนะครับ เรา ยังลงทุนในเรื่องของแพลตฟอร์มเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าตลาดเนี่ยอาจจะดูเงียบไปบ้าง สภาวะเศรษฐกิจที่ดูมีความผันผวนนะครับ แต่การลงทุนในแพลตฟอร์มเทคโนโลยีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลานะครับ เราเองเนี่ยไม่ได้ชะลอเรื่องนี้ แต่กลับมองดูหา solution ใหม่ๆ ที่ คิดว่าจะมีประโยชน์ที่สุดกับตัวเราเอง แล้วก็ลูกค้าครับ
เราอาจจะต้องพยายามมองหรือคาดการณ์ แนวโน้มในระยะยาวให้ออกว่าเทรนด์ของอุตสาหกรรมเทรนด์ของธุรกิจเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ต้องทำกลยุทธ์องค์กรเนี่ยให้สอดรับกับเทรนด์หรือกระแสเหล่านั้นได้ซึ่งหลายเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องใช้ระยะเวลาต้องลงทุนต้องบิวทีมงานแล้วก็ใช้เวลาอย่างน้อยๆ3ปี5ปีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามองภาพระยะยาวออกก่อนแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมเนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการรับมือนะครับ
ส่วนในเรื่องของการให้บริการนะครับนอกเหนือจากสิ่งที่เราทำเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือ global investor เนี่ย นะครับในตลาดโลกมีความต้องการ support และบริการจากทางโบรกเกอร์อย่าง KKP ในส่วนไหนเราก็นำเสนอเพิ่มขึ้นในตรงจุดนั้นนะครับหลายๆอย่างที่เราเริ่มทำเช่นในส่วนของ Prime Broker เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็น Facility ที่ช่วยให้ Global Investor เนี่ย จะกลับมามีความสนใจในตลาดหุ้นไทยมากขึ้นครับ
สำหรับในครึ่งปีหลัง68นะครับก็ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจที่ยังต้องอิงกับสภาวะการลงทุนในประเทศเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายังมีความหนักใจนะครับยังมีความเหนื่อยอยู่พอสมควรในภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายในเองหรือปัจจัยภายนอกที่กระทบกับบรรยากาศการลงทุนหรือธุรกิจในเมืองไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น แผนสำหรับครึ่งปีหลังผมว่าในส่วนที่เรา control ไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำคือก็เตรียมพร้อมรับมือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง cost เรื่องอะไรก็ตามแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่อยู่ในวิสัยที่เรา control ได้เช่นบริการที่ให้คำแนะนำเรื่องการลงทุนกับนักลงทุนเนี่ยที่ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าต้องลงทุนในประเทศอันนั้นก็คงเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หลักที่เราต้อง add value คือนำเสนอทางเลือกการลงทุนนะครับแล้วก็คำแนะนำให้สอดคล้องแล้วก็พยายามแสวงหาโอกาสให้กับนักลงทุนอยู่เสมอครับ